หนังสือเสียง เรื่อง ความลับของคนที่ขายอะไรก็สำเร็จ Selling Secret เชอร์มาน รัตนพงษ์ตระกูล เขียนและอ่าน บทที่ 4 เทคนิคใช้คำถามที่ช่วยให้ขายสำเร็จง่ายเหลือเชื่อ มีความเข้าใจผิดอยู่2อย่าง ความเข้าใจผิดที่ 1 การขายคือการไปถามลูกค้า บางคนแทบจะเตรียมตัวไปเปิดการขายด้วย10คำถาม แต่ไม่ใช่คำถามที่จำเป็นเลย คือไปถึงเจอหน้าลูกค้าก็ตั้งหน้าตั้งตาถาม ถามอะไรก็ได้ ที่ทำให้เขารู้สึกได้รับความสนใจ และให้เขาพูดเรื่องตัวเองเยอะๆ เขาจะรู้สึกดีมากๆ และลงเอยที่ซื้อของจากคุณ ข้อนี้เป็นเทคนิคที่ดี แต่มันใช้แค่เริ่มต้นเพื่อทำให้ลูกค้ารู้สึกดีเท่านั้น ไม่ได้การันตีว่าคุณจะปิดการขายได้ นักขายเก่งๆ ไม่เสียเวลาถามอะไรเรื่อยเปื่อย แค่ให้ลูกค้าได้พูดไปเรื่อยๆ และรู้สึกดี แต่เขามีคำถามสุดยอดจิตวิทยา ที่ทำให้ลูกค้าพูดในสิ่งที่เขาอยากให้พูด แล้วเขาก็ควบคุมเกมได้ตั้งแต่เริ่มต้นจนปิดการขาย แบบไม่เสียเวลามาก และลูกค้าก็รู้สึกดีมากกว่าอีก10เท่า คำถามพวกนั้นคืออะไร เดี๋ยวเราคุยกัน ที่แน่ๆ คุณต้องเข้าใจก่อนว่า การขายไม่ใช่การไปถามให้เยอะที่สุด ถามแบบไม่รู้อิโหนอิเหน่ แล้วก็คิดคำพูดที่จะโต้ตอบลูกค้าให้ดูฉลาดที่สุดในตอนนั้น แต่การขายคือการไปถามคำถามที่คุณวางแผนไว้อย่างดีแล้วว่าจะทำให้คุณปิดการขายได้ คุณแทบรู้ล่วงหน้าว่าลูกค้าจะตอบอะไร อาจไม่ใช่ทุกคำตอบที่เดาได้ แต่คำตอบของลูกค้าจะเป็นตัวช่วย ไม่ใช่อุปสรรคในการขายของคุณแน่นอน ที่สำคัญ คุณไปขาย ไม่ใช่ไปถาม คุณมีฝีมือมากกว่านั้น มากกว่าที่จะไปถามคำถามที่ไม่ได้เรื่อง แล้วก็เสียเวลาให้ความสำคัญกับลูกค้า จนเขาลืมให้ความสำคัญกับคุณ อย่าทำตัวเหมือนคุณเป็นผู้เล่นหมากรุก ที่ฝีมือด้อยกว่าฝ่ายตรงข้าม ซึ่งก็คือลูกค้า และไม่ใช่ฝีมือเท่ากันด้วย แต่ในการขายซึ่งเป็นการขายของคุณ คุณต้องคุมเกมได้ คุณต้องเล่นชนะได้ นั่นหมายถึงคุณต้องเล่นได้ดีกว่าฝ่ายตรงข้าม เพราะคุณฉลาดกว่าฝ่ายตรงข้าม ดังนั้น คุณไม่ได้ไปถามให้เขาตอบอะไรก็ได้ แต่คุณไปถามให้เขาตอบอย่างที่คุณต้องการ และเวลา 80% ในการขายไม่ควรเป็นคำถาม แต่ควรเป็นคำพูดที่เปี่ยมไหวพริบของคุณที่จะโน้มน้าวจูงใจเขา จำไว้ ใช้เวลาในการถามแค่ 20% และที่เหลือเดินเกมของคุณให้เร้าใจที่สุด คำถามสองแบบที่จะกระตุ้นให้บทสนทนาเป็นไปแบบเข้าทางคุณ จำไว้ สิ่งที่ทำให้คุณเสียเวลาคือคำถามเรื่อยเปื่อย พูดอย่างจริงใจคือ มันสำคัญกับเขา แต่มันไม่สำคัญกับคุณ เช่น เขามีงานอดิเรกอะไร เขามีลูกหรือยัง ชอบสุนัขไหม หรือเขามาร้านกาแฟนี้บ่อยไหม คุณก็รู้ว่าคุณไม่ได้อะไรมากจากคำตอบของเขา ถ้ามันไม่เกี่ยวกับสิ่งที่คุณขาย และบางคนก็ตอบยืดยาวมากซะด้วย ดังนั้นให้เวลากับคำถามพวกนี้แค่ไม่กี่นาที แค่พอให้เขารู้สึกสำคัญและรู้สึกดี ตามเทคนิคเอาใจลูกค้าที่ขาดไม่ได้ จากนั้น ถามคำถามที่จะช่วยให้คุณได้เริ่มโน้มน้าวจูงใจ และปิดการขายได้โดยเร็วที่สุด ซึ่งมีคำถามอยู่2แบบ 1. คำถามที่ทำให้เขาพูดถึงปัญหาของเขา หรือพูดถึงสิ่งที่เขาต้องการ และให้แน่ใจว่าปัญหาที่เขาพูดถึงนั้น สินค้าคุณอาจจะแก้ปัญหาให้เขาได้ หรือความต้องการที่เขาพูดถึงนั้น สินค้าคุณจะตอบสนองความต้องการของเขาได้ อย่าให้เขาพูดนอกเรื่อง เช่น ถ้าคุณจะขายรองเท้าหนังให้เขา ถามเขาว่าคุณมีรองเท้าหนังอยู่กี่คู่ และมันเข้ากับสูททุกตัวที่คุณมีไหม คุณเคยรู้สึกว่าบางวันสูทกับรองเท้าคุณไม่เข้ากันไหม แล้วเขาจะตอบว่า เคย และยิ่งเขาเล่าอะไรต่อก็ยิ่งดี ยิ่งได้อารมณ์เท่าไหร่ก็ยิ่งดี นั่นแหละ เขากำลังเล่าปัญหาและความต้องการให้คุณฟัง แล้วคุณก็ปิดการขายไปเลยว่า นั่นคือเหตุผลที่คุณต้องการอีกคู่ 2. คำถามที่ทำให้เขาตอบ yes หรือเห็นด้วยกับสิ่งที่คุณพูด อย่าให้เขาพูดว่าไม่ หรือไม่เห็นด้วยกับสิ่งที่คุณพูดเป็นอันขาด แค่ครั้งเดียวก็ทำให้คุณล้มเหลวในการขายได้ แต่อย่ากลัวจนเงียบแล้วไม่พูดอะไรเลย เพราะว่ากลัวลูกค้าจะตอบว่าไม่ออกมา เพราะนั่นเหมือนคุณกลัวลูกค้า แล้วคุณจะไม่มีโอกาสโน้มน้าวจูงใจเขาเลย ดังนั้นฝึกพูดประโยคที่จะทำให้ลูกค้าเห็นด้วย หรือพยักหน้า หรือตอบว่าใช่ หรือจริง จะให้ดีที่สุด ฝึกพูดทั้งประโยคที่ใช้ได้กับลูกค้าส่วนใหญ่ 99% และประโยคที่จะเจาะจงไว้ใช้กับลูกค้าแต่ละแบบ เช่น คุณอยากมีความสุขใช่ไหม หรือบุคลิกภาพดีย่อมมีชัยไปกว่าครึ่ง สังเกตว่าจะเป็นคำถามหรือไม่เป็นคำถามก็ได้ แบบนี้ใช้ได้กับทุกคน หรือ ถ้าคุณใส่ชุดนี้ สามีคุณจะตกหลุมรักคุณอีกครั้ง คุณเชื่อไหม แบบนี้ใช้กับลูกค้ากลุ่มเจาะจง หรือค่าห้องพักคืนละ 10,000 บาท ไม่แพงเลย ถ้าคุณรู้สึกเหมือนได้อยู่ในฝันสักครั้งในชีวิต แบบนี้ก็ใช้กับลูกค้ากลุ่มเจาะจง แต่ที่แน่ๆ ทุกประโยคที่พูดมา ทุกคนจะตอบ yes เพราะเชื่อ ชอบ หรือเห็นด้วย ถ้าคุณคุยกับลูกค้าคนหนึ่ง แล้วทำให้เขา yes ได้หลายๆ ครั้ง คุณยิ่งมีโอกาสที่จะขายได้ แต่ถ้าคุณพลาด มี no มาสักครั้ง ไม่เป็นไร คุณยิงประโยคต่อไปให้เขา yes แล้วขายต่อ แค่นั้นเอง อย่าเสียอารมณ์และความมั่นใจเป็นพอ ความเข้าใจผิดที่2 การขายคือการไปฟังลูกค้า สิ่งที่อยู่ในหัวคุณตอนออกไปขายก็คือ เราต้องฟังลูกค้า เราต้องเป็นผู้ฟังที่ดี เราต้องไม่พูดมาก เราต้องไม่พูดอยู่ฝ่ายเดียว เราต้องให้ลูกค้าพูดมากกว่า จริงหรือ คุณคิดว่าแบบนั้นจะทำให้คุณขายสำเร็จใช่ไหม จะบอกความจริงให้ว่า นี่คือเทคนิคที่ช่วยให้ขายได้ก็จริง แต่เป็นเทคนิคแค่ครึ่งเดียว การฟังลูกค้าสำคัญก็จริง แต่ไม่ได้สำคัญกว่าการพูดของคุณ นักขายที่ประสบความสำเร็จบางคน ใช้เวลากับการฟังแค่แป๊บเดียว แล้วเขาก็อ่านโลกทั้งใบของลูกค้าออก จากนั้นเขาก็รู้ทุกอย่างที่ลูกค้าต้องการ พูดทุกอย่างที่ลูกค้าอยากได้ยิน และปิดการขายได้อย่างง่ายๆ ความลับก็คือ คุณไม่ต้องพยายามรู้จักลูกค้าทุกคนให้ดีที่สุดในทุกๆเรื่อง เพราะไม่จำเป็น คุณแค่ต้องรู้จุดที่ลึกที่สุดของความต้องการหรือความปรารถนาของลูกค้าแต่ละคน และนั่นคือจุดเริ่มต้นในการโน้มน้าวจูงใจเขาได้อย่างแยบยล ดังนั้นหน้าที่คุณไม่ใช่แค่ไปฟัง อย่าลืมคอนเซปต์ของภารกิจของคุณ นั่นคือคุณจะไปขาย การขายคือการฟังและการพูด การขายคือการพร้อมที่จะจับจุดสำคัญของสิ่งที่คุณได้ฟังอย่างรวดเร็ว และพร้อมที่จะพูดในสิ่งที่ลูกค้าอยากได้ยินอย่างรวดเร็ว เพื่อให้ตรงจุดความต้องการ และความปรารถนาที่ลึกที่สุดของเขา และทำให้เขาตัดสินใจซื้ออย่างตื่นเต้น และปราศจากความลังเล นี่คือการขายที่มืออาชีพที่สุด ส่วนหนึ่งของความสำเร็จของนักขายมาจากความเป็นนักพูด ถ้าคุณไม่คิดจะใช้ความสามารถในการพูด แต่ใช้แค่ความสามารถในการฟัง เพื่อให้ลูกค้าซื้อของคุณ คุณจะไม่มีวันประสบความสำเร็จ ดังนั้นอย่าเกรง อย่ากลัวที่จะพูด เพราะกลัวลูกค้าไม่อยากฟัง มีลูกค้ามากมายที่บอกว่า ฟังคนขายจนชอบเขา หรือชอบเขาจนไม่อยากหยุดฟังเขา คุณเคยเห็นมุมนี้บ้างไหม มุมที่ลูกค้าอยากฟังคุณพูดมากกว่าพูดให้คุณฟัง เพราะคุณช่างมีเสน่ห์ ฉลาด มั่นใจ และพูดอะไรได้โดนใจเขาทุกจุด ราวกับรู้ว่าเขาต้องการอะไร แล้วคุณก็ให้ในสิ่งที่เขาต้องการได้ เพียงแค่เขาจ่ายเงินมาและซื้อของคุณ คุณเคยเห็นตัวคุณเองในจินตนาการอะไรแบบนั้นไหม ว่าคุณจะเก่งแบบนั้นได้ ได้สิ ถ้าคุณฝึก จะบอกความลับให้อย่างหนึ่งว่า การสนทนาที่ดีที่สุดในระหว่างการขาย คือการสนทนาที่ไม่มีใครพูดน้อย ไม่ใช่คุณพูดน้อย ไม่ใช่เขาพูดน้อย หรือคุยกันแบบฝืดๆ เงียบๆ นั่นเพราะคือสัญญาณของบรรยากาศที่ไม่ดี และการขายที่จะล้มเหลว แต่การคุยที่สนุกสนาน ที่พูดมากกันทั้งสองฝ่ายต่างหาก ที่มีเปอร์เซ็นต์มากๆว่าจะเป็นการขายที่ประสบความสำเร็จ ดังนั้นกฎข้อแรก คุณต้องพูดมาก และกฎข้อ 2 คุณต้องกระตุ้นให้เขาพูดมากกว่าคุณ ไม่สำคัญว่าคุณจะมี character แบบไหน ถ้าคุณจะขายคุณต้องเป็นคนที่คุยสนุก ไม่มีใครไม่ชอบคนคุยสนุก หรือพูดเก่ง แต่ฉลาดและมีเสน่ห์ในเวลาเดียวกัน อีกอย่าง ไม่สำคัญว่าคุณจะเจอลูกค้า character แบบไหน เขาจะพูดเก่งหรือพูดน้อย เขาจะมั่นใจหรือขี้อาย ไม่ใช่ประเด็น ถ้าคุณทำให้คนที่พูดเก่งและมั่นใจ คุยกับคุณไม่ยอมหยุดได้ แปลว่าเขาชอบคุณ ถ้าคุณทำให้คนที่พูดน้อยและขี้อาย คุยเก่งขึ้นมาได้ และพูดไม่ยอมหยุด นั่นยิ่งสุดยอดไปเลย แปลว่าเขาชอบคุณมาก และคุณขายของเขาได้แน่ๆ ไม่เชื่อลองดู เอาล่ะ ลองมาเทียบกันดูว่า เวลาคุณมีบทสนทนาที่สนุก มีการถาม คุย และโต้ตอบกันระหว่างคุณกับลูกค้า กับเวลาคุณมีบทสนทนาที่เงียบๆ ทั้งคุณและลูกค้าถ้าไม่มีอะไรคุยกันเลย จะต่างกันยังไง ตัวอย่างที่ 1 บทสนทนาที่สนุก คุณพูดมากและกระตุ้นให้ลูกค้าพูดมากกว่าคุณ คุณ ไม่น่าเชื่อเลยว่าคุณอายุ 45 คุณเบิ่งตาแล้วเอามือปิดปาก แล้วคุณพูดต่อว่า ตอนคุณทักว่าผมหน้าอ่อนกว่าอายุอ่ะ จริงๆผมก็กำลังคิดในใจ ว่าคุณนี่หน้าเด็กชะมัด เคยมีใครไม่เชื่อคุณแล้วถามว่าคุณเกิดปีอะไร แล้วรอดูว่าคุณจะตอบได้ทันทีหรือเปล่าไหม ผมเคยเจอแบบนี้นะ คุณหัวเราะอย่างขำขัน ลูกค้า โอ้ มีแน่นอน ผมก็ตอบทันทีเลย แล้วเขาก็ยังไม่เชื่ออยู่ดี เขาหัวเราะอย่างอารมณ์ดี แล้วก็พูดต่อว่า เคยมีคนบอกผมว่า หน้าเด็กไปคือจุดอ่อนของนักธุรกิจ และคนหน้าแก่กว่าได้เปรียบ เพราะดูมีประสบการณ์และช่ำชอง แต่ผมว่าในเคสผมมันดีนะ เพราะทำให้ผมมีเรื่องคุยกับคนที่ไม่รู้จัก เราจะเปิดบทสนทนาด้วยหัวข้อเนี้ยแทบทุกครั้ง ทำไมคุณหน้าเด็กจัง เขาทำท่าผายมือและยักไหล่ล้อเลียนใครบางคน คุณ ใช่ ผมว่ามันเยี่ยมเลย ที่เรามีประโยคเท่ๆประโยคนึงไว้พูดกับใครๆว่า อายุเป็นเพียงตัวเลข คุณพูดขำๆก่อนจะเริ่มเปิดการขาย หลังจากคุยกันถูกคอ แต่ผมว่าที่สำคัญกว่าหน้าเด็กคือสุขภาพ เราต้องสุขภาพแข็งแรง เหมือนอายุเพิ่ง20 กว่าให้นานที่สุด ผมถึงได้กินอาหารเสริมที่ผมกินอยู่ คู่กับการออกกำลังกาย ลูกค้า นั่นสิ เห็นคุณพูดถึงอาหารเสริมตัวนี้อยู่ว่าดีมากๆ ไหนลองแนะนำผมหน่อย เขาพูดพลางมองหุ่นฟิตๆของคุณ และรอฟังอย่างตื่นเต้น แนวโน้ม 90% คุณน่าจะขายสำเร็จ ตัวอย่างที่2บทสนทนาที่เงียบ คุณพูดน้อยและลูกค้าพูดน้อยยิ่งกว่าคุณ คุณ ปกติคุณออกกำลังกายและกินอาหารเสริมอยู่เป็นประจำไหมครับ คุณเปิดด้วยคำถามที่เชื่อมโยงไปถึงสินค้าที่คุณขาย ไม่มีการสนทนาที่สนุกหรือผ่อนคลายใดๆ ลูกค้า ไม่ครับ ก็บางครั้ง เขาตอบเสียงเหนื่อยๆอย่างไม่ตื่นเต้น และทำท่าจะเดินหนี คุณ จริงๆแล้วยุคนี้การดูแลรูปร่างและสุขภาพสำคัญมากนะครับ นอกจากการออกกำลังกายแล้วผมยังแนะนำอาหารเสริมให้คุณได้ ลองบอกผมหน่อยว่า คุณชอบ workout หรือเล่นกีฬามากกว่ากัน คุณพยายามเป็นผู้ฟังที่ดี และกระตุ้นให้เขาพูดเยอะๆ ด้วยคำถามที่น่าเบื่อ แล้วมันก็ไม่ work ลูกค้า ไม่เป็นไรครับ ผมต้องรีบไป แนวโน้ม 90% คุณน่าจะขายไม่สำเร็จ จำไว้ว่าบรรยากาศของการสนทนา และหัวข้อที่สนทนา มีผลอย่างมากต่อการที่คุณจะขายสำเร็จหรือไม่สำเร็จ และสิ่งสำคัญที่สุดคือคำถามที่คุณเลือก สิ่งที่คุณกำลังจะถามลูกค้า จะทำให้คุณได้คำตอบที่ต้องการ และช่วยให้คุณขายง่ายขึ้นไหม และสิ่งที่คุณกำลังจะถามลูกค้า จะกระตุ้นให้เขาอยากคุยกับคุณ และทำให้การสนทนาสนุกขึ้นไหม นี่คือสิ่งที่คุณต้องคิด ก่อนถามคำถามลูกค้าในทุกครั้งที่ขาย และจงตระหนักว่าลูกค้าแต่ละคนต่างกัน จึงไม่มีสูตรตายตัวว่าคำถามไหนดีที่สุด หัวข้อสนทนาไหนดีที่สุด หรือคุณต้องวางตัวยังไงถึงจะดีที่สุด นี่เป็นเรื่องที่คุณต้องใช้ประสบการณ์ในการพบเจอผู้คนหลากหลาย ซึ่งจะช่วยให้คุณเก่งขึ้น และมืออาชีพขึ้นเรื่อยๆ
อย่าลืมกด Subscribe ติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อที่คุณจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ จากทาง Amarinbooks